สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมพัชจึงการกุลนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการของเราจะมาคุยกันเรื่องของยุทธศาสตร์พลังงานซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงที่สำคัญอีกด้านหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่งจะสังเกตได้เห็นชัดเลยว่าในช่วงระยะหลังรัฐบาลของไทยภาครัฐเองนั้นพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติของเรานั้นสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองเรื่องของพลังงานให้มากขึ้นนั่นแปลว่าจำเป็นที่จะต้องลดการพึ่งพาการนำเข้าและสนับสนุนเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกใหม่ๆขึ้นมาวันนี้มีโครงการมีนโยบายที่น่าสนใจที่จะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกันนะครับโครงการนี้ชื่อว่าโครงการพลังงานทดแทนในหน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานราชการโครงการนี้จะมีประโยชน์กับความเข้มแข็งด้านยุทธศาสตร์พลังงานของประเทศชาติอย่างไรเราอยู่กับทางท่านอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานคุณธรรมยศศรีช่วยนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงต้องขอให้ท่านอธิบดีช่วยแนะนำให้เรารู้จักว่าโครงการในส่วนที่ชื่อว่าพลังงานทดแทนในหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานราชการมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ โครงการ การใช้พลังงานทดแทนนะฮะและ เรื่องของการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานราชการเนี่ยก็มี
ครับ
ที่มาจาก เนื่องจากภารกิจของกรมนะฮะก็คือตามชื่อนะฮะก็คือ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแผนงานที่เกี่ยวข้องก็คือแผนเรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทนซึ่ง เรามีเป้า ที่จะมีการใช้พลังงานทดแทนในรอบ10ปีเนี่ยแทนพลังงานฟอสซิล 25% อีกด้านหนึ่งก็คือแผนอนุรักษ์พลังงาน
ครับ
เรามีเป้าเหมือนกันว่าเราจะมีเป้าหมายในการลดการใช้พลังงานในรอบ 20 ปีนะฮะ ถึงปี 2573 เนี่ยลงประมาณ 25% เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย จากแผน2แผนนี้เนี่ยนอกจาก โดยปกติที่เราจะส่งเสริมให้ภาคเอกชนมาลงทุนในเรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทนแล้วนะฮะ
ครับ
เรายังเห็นว่า หน่วยงานราชการนะฮะและหน่วยงานความมั่นคงก็ยังมีศักยภาพที่จะ
สามารถทำได้
สนับสนุน
ครับ
ไอ้แผนงานตรงนี้เนี่ยให้ไปสู่จุดหมายได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ครับแสดงว่าโครงการนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของโควต้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมที่ภาคเอกชนเขากำลังดำเนินการกันอยู่ในช่วงนี้ที่มีการขยายกันขึ้นมาอันนี้เป็นโครงการพิเศษที่แยกออกมาจากก้อนโควต้าเหล่านั้นเลย
ครับถูกต้องครับก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าโครงการอันนี้เนี่ย
ใช่ไหมครับ
เป็นส่วนของการสนับสนุนให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานความมั่นคงเนี่ย
ครับ
ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาพลังงานทดแทนหรือการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพไม่ใช่โครงการที่เราสนับสนุนให้เอกชนเนี่ยมาลงทุนพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อ
ในเชิงพาณิชย์หรือว่าอย่างไรก็ตามอันนี้ไม่ใช่
ขายในเชิงพาณิชย์นะฮะอันนี้ก็ คือพัฒนาพลังงานเพื่อใช้ในหน่วยงานของตนเองเพื่อลดภาระ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเรื่องของพลังงานนะฮะ
ครับสถานะของนโยบายนี้ล่าสุดนี้มีกี่โครงการที่เริ่มนำร่องแล้วครับ
ก็มีทั้งหมด 6 ชุดโครงการนะฮะเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากเงินกองทุนเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในปี
ครับ
2557 ประกอบด้วยชุดโครงการต้นแบบ การบริหารจัดการโรงไฟฟ้าจากพลังงานก๊าซชีวภาพ ของ หลุมฝังกลบขยะขนาดเล็กนะฮะแล้วก็จะมันมีชุดโครงการอนุรักษ์พลังงานและใช้พลังงานทดแทนในพื้นที่เสี่ยงภัยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ประกอบด้วยกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะฮะ อันที่3ก็เป็นชุดโครงการอนุรักษ์พลังงานและส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ใน พื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการตามแนวพระราชดำรินะฮะ
ครับ
อันนั้น โครงการที่3นะฮะโครงการที่4ก็เป็นชุดโครงการส่งเสริมการผลิต พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะในหน่วยงานความมั่นคงนะฮะอันที่5ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการ ติดตั้งสถานีผลิตไฟฟ้าในหน่วยราชการหรือ Campus Power นะฮะ
ครับ
อันที่6สุดท้ายนี่ก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนพลังงานจังหวัดนะฮะ
อืม
เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงพลังงานในด้านทั้งสองด้านตามภารกิจของกรมอย่างที่ผมพูดครับ
ครับ ทั้ง6ชุดโครงการที่ท่านอธิบดีพูดมาเนี่ยก็จะมีโครงการย่อยๆอยู่ในแต่ละชุดโครงการเหล่านั้นใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ก็มีบางโครงการที่เริ่มดำเนินการไปบ้างแล้ว
ครับ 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 ถูกต้องครับ
ครับทีนี้ความคาดหวังของหน่วยงานภาครัฐเองหรือว่าเจ้าของนโยบายหรือว่าสังคมไทยเนี่ยจะคาดหวังอะไรได้กับโครงการนี้ทั้งหมดในภาพรวมบ้างครับ
ครับแน่นอนฮะโครงการนี้นอกจากจะทำให้เกิดผลซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานคือในกรณีที่เราไปสนับสนุนให้หน่วยงาน
ครับ
ทั้งหมดที่ผมเอ่ย มานะฮะให้ผลิตพลังงานทดแทนตาม ศักยภาพตามวัสดุซึ่งในหน่วยเนี่ยมีพอที่จะนำมาผลิตพลังงานได้มีมาตรการบางมาตรการซึ่งนำไปใช้ประหยัดพลังงานได้เช่นติดตั้งอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นหลอด LED นะฮะ ในพื้นที่ เสี่ยงภัยในพื้นที่ที่มีการใช้อุปกรณ์ซึ่งยังมีการใช้พลังงานมากแล้วเนี่ยความสำเร็จในทางเทคนิคตรงนี้เนี่ยยังนำไปขยายผลในลักษณะเป็นโครงการต้นแบบเพื่อเป็น
ครับ
ศูนย์การเรียนรู้นะฮะเป็นศูนย์สาธิตเพื่อจะให้หน่วยงาน ประเภทเดียวกันหรือหน่วยงานราชการอื่นๆซึ่งมีศักยภาพ ในลักษณะเดียวกันเนี่ยได้มีโอกาสมาศึกษาเรียนรู้และก็ได้มีโอกาสได้พัฒนานะฮะเรื่องของการ ใช้พลังงานทดแทนหรือ นำเอามาตรการ ประหยัดพลังงานไปใช้ในองค์กรของตัวเองในโอกาส
ครับ
ต่อไปด้วยครับ
ใครที่สามารถจะเข้าร่วมใน 6 ชุดโครงการเหล่านี้ได้บ้างครับท่านอธิบดีครับ
จริงๆก็เป็นส่วนราชการทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการใน
ครับ ส่วนกลางหรือท้องถิ่น
ส่วนกลางท้องถิ่นราชการพลเรือนราชการทหารราชการตำรวจ
ครับ
นะฮะก็6ชุดโครงการที่พูดเนี่ยก็จะประกอบด้วยทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศนะฮะ กองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในนะฮะ
ครับ
สบต.นะฮะ
ครับทีนี้ลักษณะของการจะเข้าร่วมโครงการจะเป็นลักษณะของการที่หน่วยบนเป็นฝ่ายที่ให้กำหนดนโยบายลงมาว่าให้หน่วยงานราชการนี้หรือว่าส่วนนั้นไปทำหรือว่าแต่ละส่วนข้างล่างเนี่ย bottom up คือเสนอเรื่องขึ้นมาลักษณะการทำงานจะเป็นยังไงครับ
ก็มีทั้งสองรูปแบบนะฮะบางส่วนเองเราก็เป็นผู้ที่ให้คำแนะนำไปด้วยนะฮะบางส่วนก็
ครับ
ทางส่วนราชการเนี่ยก็มีแนวคิดนะฮะมีการศึกษาในเบื้องต้นว่าในส่วนของตัวเองเนี่ย
ครับ
น่าจะมีการพัฒนา เรื่องของการนำเอา วัสดุหรือ มาตรการต่างๆเข้าไปใช้ในหน่วยของตัวเองยังไง ในทางปฏิบัติก็จะมีการหารือกับทางกระทรวงพลังงานนะฮะอย่างเช่น
ครับ
ผ่านทางกรมการพลังงานทหารผ่านทางกองทัพบกกองทัพอากาศนะฮะแล้วก็จะอาจจะมีทางที่ปรึกษาหรือว่า เจ้าของเทคโนโลยีเนี่ยให้คำแนะนำแล้วก็นำมาสู่ของการ
ครับ
ออกแบบเบื้องต้นแล้วก็กำหนดงบประมาณเพื่อจะมาของงบประมาณนะ
ครับ นโยบายนี้มีระยะเวลาของการดำเนินการไหมครับว่าเท่าไหร่ยังไง
ในงบที่เราได้ อนุมัติไปเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยเรามีการกำหนดระยะเวลาของโครงการไว้ไม่เกิน1ปีนะฮะโครงการนี้จะประสบ
ครับ ครับ
ความสำเร็จและเห็นผลในรอบระยะเวลาไม่เกิน1ปีครับ
หมายถึงว่า1ปีจะเห็นว่ามีหลายหน่วยงานราชการที่จะมีความมั่นคงด้านพลังงานของตัวเองขึ้นมาในโครงการย่อยต่างๆแล้วก็จะสามารถดำเนินการได้หลังจากนี้ไปเป็นความมั่นคงด้านพลังงานมากขึ้นท้ายที่สุดนี้ท่านอธิบดีครับมีอะไรที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยว่าความมั่นคงด้านพลังงานภายใต้นโยบายที่เรากำลังคุยกันวันนี้จะมีส่วนช่วยทำให้ประเทศชาติของเรามีความแข็งแรงด้านนี้ได้เพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างครับ
ถูกต้องครับ ครับก็อย่างที่ทราบนะฮะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่นำเข้าพลังงานนะฮะไม่ใช่เป็นประเทศที่ผลิตพลังงานใช้เองนะฮะเรานำเข้าพลังงานปีหนึ่งเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณการใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ย คิดเป็นจำนวนเงินแล้วก็มากกว่า1ล้านล้านนะฮะที่นำเข้าเรามีการใช้พลังงานเนี่ยเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ2ล้านล้านบาทครึ่งหนึ่งเนี่ยแน่นอนมากกว่าครึ่งด้วยซ้ำไปนะนำเข้าเพราะฉะนั้น ภาครัฐมีภารกิจ สำคัญนะฮะนอกจากจะ สร้างความมั่นคงด้านพลังงานในการจัดหาพลังงานแล้วจะต้องมีการหาพลังงานอย่างอื่นที่ทดแทนนะฮะ พลังงานที่จะต้องนำเข้าซึ่งเป็นพลังงานฟอสซิลเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ย ยังมีนโยบายในเรื่องของการ สนับสนุนให้มีการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า
ครับ
หรือเราเรียกกันว่าการอนุรักษ์พลังงานนะฮะก็คือใช้อย่างคุ้มค่าหาแหล่งพลังงานที่สามารถพึ่งพาในประเทศได้นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้6กลุ่มโครงการที่เราได้ ของงบประมาณสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุน นโยบายต่างๆในเรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทนและก็การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ
ครับ นั่นจะทำให้ประเทศชาติก็มีความมั่นคงด้านยุทธศาสตร์พลังงานมากขึ้นด้วยวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นคือสิ่งที่เราพูดคุยกันสำหรับโครงการใช้พลังงานทดแทนในหน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานราชการซึ่งผมมั่นใจเหลือเกินว่าหน่วยงานราชการต่างๆผ่านนโยบายเหล่านี้ก็จะเป็นตัวนำร่องที่ทำให้สังคมไทยได้เห็นแล้วก็รู้จักเรียนรู้การที่จะทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงด้านพลังงานมากขึ้นผ่านเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนหรือว่าพลังงานรูปแบบใหม่ๆทดแทนพลังงานแบบเดิมๆรวมถึงการประหยัดอนุรักษ์พลังงานด้วยนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ